พี่บองน้องเนียงร้อยเอ็ดเรือมสวยๆให้ดูหน่อยแล้ว ชิกิดาเด้อชิกิดาเด้อ ต้องมนต์เขาแล้วหรือนี่แหละที่โดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนต์ของเขาหรือนี่แหละที่โดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตาได้สร้างด้วยใจแท้อาจ้องตาแต่เต้นแต่ตาแท้ผู้บ่าวข้าแม่อีสานตา
สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับหลังเทศกาลสงกรานต์นะครับผมก็ยังคงมีสินค้าอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับมารีวิวมาอัปเดตให้กับพี่ๆน้าๆสายบันเทิงของเราได้รับชมกันนะครับเผื่อมี น้าๆท่านใดที่กำลังหาใช้งานนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มาเริ่มกันที่ตัว power amp บวก mixer แล้วกันเนาะ นะครับผมตัวนี้เป็น power ของ Microtech นะครับ รหัส MT 2008 นะครับมาวันนี้จะมาจับคู่กับตัว mixer ของ Microtech เหมือนกันครับผมตัวนี้MTCS นะครับผมเอฟเฟกแท้ Bluetooth USB สามารถเชื่อมต่อได้นะครับเป็น mix ขนาดเล็กนะครับผมเล็กก็จริงนะครับผมแต่น้ำเสียงไม่เล็กนะครับตัวนี้เสียงดีมากเอฟเฟกแท้ในตัวนะครับ นี่ Microtech MT 2008 นะครับผมตัวนี้ขับ 15 นิ้วได้ข้างละ2นะครับ12 นิ้วข้างละ2ตัวนี้เป็น power amp ที่มี cross ในตัวนะครับ มี cross แยกเสียงนะครับ เรามีแค่ ตัวมิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์แล้วก็ต่อไปที่ตัว power amp ก็สามารถเล่นเป็นชุด2x2ได้นะครับ แยกเบสแยกกลางแหลมได้นะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับนี่ด้านหลังจะมี cross แยกเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการต่อนะการใช้งาน ฝั่ง A นะครับผมฝั่ง B นะครับฝั่ง A จะให้เป็นกลางแหลมนะฝั่ง B จะให้เป็น sub bass นะครับผมตัวนี้ มี cross แยกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัว A นะครับผม A จะให้เป็นกลางแหลมนี้เราก็เลื่อนสวิตช์ตัวด้านบนนะครับผม มา off หรือ low cut ก็ได้นะครับผม นี่ low cut ก็คือ ตัดย่านความถี่ของเบสออกนะครับผม ก็จะเป็นกลางแหลมนะ ถ้ามา off เลื่อนสวิตช์มา off ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงรวมนะครับนี่ ถ้าจะให้ Channel A เป็นกลางแหลมแล้วก็ต้องเลื่อนมาที่ นี่เลื่อนสวิตช์ตัวบนมาที่ low cut นะครับผมChannel B นะครับจะให้ทำเป็น sub bass นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนสวิตช์มาที่ตัวซับวูเฟอร์นะครับผมนี่ เลื่อนสวิตช์ตัวนี้มาที่ซับวูเฟอร์นะครับ สวิตช์ด้านล่างตัวนี้เป็น stereo with parallel แล้วก็เล่นมาที่สเตอริโอนะครับผม ก็การตั้งค่า เดี๋ยวเรามาปรับ cross ทีหลังนะครับ มาปรับ cross นะทีหลังนะครับ สัญญาณก็จะต่อจาก mix เลยนะครับผม นี่ต่อจาก mix เข้ามาที่ power amp โดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับก่อนอื่นนะครับมา ดูที่ราคากันก่อนนะครับผม ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับ power amp Microtech ตัวนี้นะครับ MT 2008 หน้าจอดิจิตอลนะครับผมตัวนี้ราคา 4,500 บาทนะครับเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะมิกเซอร์ 1,450 นะครับผมถ้าเป็นชุดนี้อยู่ที่ 5,900 บาทนะครับตัวนี้ยกไปได้เลย power บวกมิกเซอร์นะครับมีลำโพง 15 นิ้ว 2 ใบ 12 นิ้ว 2 ใบนะครับทำชุด2คูณ2ได้นะครับผมตัวนี้นะนี่ power บวก mix 5,900 นะหรือจะซื้อแยก power 4,500 นะครับผม มิกเซอร์ 1,450 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองทดสอบกันดูนะครับจะให้ power amp channel A ขับกลางแหลม channel B ขับเบสนะการต่อใช้งานง่ายๆนะครับเพราะว่า power amp ตัวนี้ไม่ต้องต่อ cross นอก มันมี cross ในตัวนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม เดี๋ยวมาทดสอบกันดูนะครับผมตัวนี้ power amp on เรียบร้อยนะครับผม mixer ก็ปล่อยสัญญาณเพลงเข้ามาเรียบร้อยนะครับตัวนี้Channel A ตัวนี้เป็นกลางแหลมนะครับ channel B ขับเป็น sub bass นะเดี๋ยวลอง test ทีละ channel นะครับเดี๋ยวลองกลางแหลมนะครับ
กัมพูชา
Sub bass ตัวนี้ความถี่ต่ำนะฮะใส่หูฟังก็จะได้ยินนะฮะตัวนี้ผมไม่ได้เปิดแรง กลางแหลมเข้าไป
ก็สัญญาอยากเป็นแฟนกับอายทั้งใจมาอยากบอกอายเป็นแฟนอยากของเบอร์อยากอายเทวดาฟ้าดี สาวอีสานเป็นคนหางแท้เห็นบ่กับแม่ฮักจนเมาสิ้นสาวอีสานเป็นคนหางแท้และเห็นบ่กับแม่ฮักจนเมาสิ้นแต่บอกภาษาน้ำอายเอาบ่เป็นแต่บอกคำแม่น้ำอายเอาบ่เป็นอยากให้สอนร้องแม่เป็นคนไทย ชิกิดาเนอ น้องเป็นสาวอีสานน้ำลาทินละดีเดสรินเดนี้ก็แสงลือน้องเป็นสาวอีสานน้ำลาทินละดีเดสรินเดนี้ก็แสงลือดินแดนมีเพลงละกันตรึมน้องเป็นสาวให้ปากเรากันตรึมดังโดบลือเป็นภาษาคำแอ ต้องหมดพอแล้วลือดีละลีดนของดีของเขาแน่ๆ ต้องมนต์ของเขาหรือนี่ละที่โดนของดีของเขาแน่
โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับพี่ๆนะท่านใดหาใช้งานนะครับ เสียงดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิกเซอร์หรือตัว power amp นะครับตัวนี้ เอาไปทำเป็นชุด2คูณ2นี้ไว้ร้องเล่นคาราโอเกะกันนี่สบายเลยนะครับ มีตู้ลำโพง 15 นิ้ว sub bass 2ใบ หรือกลางแหลม 12 นิ้ว 2 ใบก็ได้นะครับ ผมใช้ power แท่นเดียว โดยใช้มิกเซอร์ตัวนี้นะครับ ผมต่อเข้ามาที่ด้านหลังนะครับ ผมตัวนี้มี cross แยกนะ ตัวกลางแหลมผมจะมา off ไว้นะครับ ผมตอนแรกตัด low cut นะเอา off ดีกว่านะครับผมตัวกลางแหลมให้เลื่อนสวิตช์มาที่ off ดีกว่านะครับผมตัวนี้ สำหรับ sub bass ก็เอามาที่ซับวูเฟอร์โดยตรงเลยนะครับ การตัด cross นะครับผมก็ประมาณนี้นะ นี่ cross ตัวนี้ก็คือการตัด volume ของ cross นะครับผม สามารถหมุนตัดหาความถี่ได้นะครับประมาณนี้นะครับ เสียงดีนะครับผมราคาถูกด้วยนะสินค้าใหม่มือหนึ่งประกันศูนย์1ปีนะครับอ่ะจัดชุดนะครับผมมิกเซอร์บวก power amp 5,900 บาท นะครับมิกเซอร์บวก power amp 5,900นะครับ ฟังก์ชันของตัวมิกเซอร์เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับน้ำเสียงดีมากนะเอฟเฟกต์แท้นะครับผมเอฟเฟกต์แท้ในตัวนะครับบลูทูธ USB เล่นได้หมดนะครับผมตัวนี้สำหรับมิกเซอร์นะหรือจะแยกก็ power amp 4,500มิกเซอร์1,450 บาทนะครับผม อ่ะนานาท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ตัวนี้นะครับ ก็มาอัปเดตสินค้านะครับผมหลังเทศกาลสงกรานต์นะครับเผื่อมีนานาท่านใดหาใช้งานนะครับ สำหรับพี่ๆนานาท่านใดกำลังมองหาก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม เอ.เอ็น Studio เอ.เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า 0653364269สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ